หากจะมีใคร อยู่ในใจฉัน คนหนึ่งคนนั้นต้องเป็นเธอ หากจะมีคน ที่ใจฉันจะพร่ำเพ้อ และจะรักเสมอ ไม่แปลเปลี่ยนไป ต้องเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม และมีรักให้ฉันด้วยความบริสุทธิ์ใจ เธอคือผู้หญิงคนนั้น ที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย คือฟากฟ้าแห่งความรักที่โอบกอดฉัน เธอคือผู้หญิงคนนั้น คนที่ฉันรักจนหมดใจ จักรวาลของฉันในห่วงความรักจากเธอ